ตกหมึกกลางคืนได้ด้วยเหรอครับนะ ไปดูกันครับ
นี่ฮะมาตกหมึกกลางคืนนะก็ประมาณนี้นะนี่มีน้าๆมาตกนะครับ บรรยากาศหัวค่ำหัวค่ำ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง โอ้ยโอ้ยใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่จริงฮะตัวนี้ใหญ่จริงฮะ ใหญ่จริงฮะ โอ้ยใหญ่จริงฮะ ตัวนี้ใหญ่จริง ไซโลไซโลตัวนี้ เฮ้ยโยโยใครเนี่ย ระวังระวัง ได้ได้ได้ ใส่ดีใส่ดีใส่ดี มีกระสวิงไหม ไปแล้วฮะไซโล เดี๋ยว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  โอ้ยมันดึงมันดึงครับมันดึง ไม่ยอมฮะมันเห็นแม็กกี้แล้วไม่ยอมฮะ เออตกใจไฟ โอเค วู้ฮู้ สุดยอดไปเลย เจ็ดเค ชิค กะลี่ทำงานอุ้ย ตึงๆครับผมใหญ่สุดที่ผมได้แล้วครับโอ้ยแตกน้ำแตก เดี๋ยวนะระวังนะ โอ้โหดูฮะดูไซส์ฮะดูไซส์ฮะโอ้โหวันนี้ตัวที่สองฮะ ดูฮะ ดูฮะโอ้โหฝ่ามือเล็กไปเลยฮะ สุดยอดไปเลยครับ มีออนทำงานนะวู้ฮู้
Easy ครับ เดี๋ยวพี่ลากไปตก